รีวิว Peach Aviation route กรุงเทพโอซาก้าค่ะ สายการบิน low cost ของญี่ปุ่นในเครือ เอ เอ็น เอ บิมบินกับสายการบินนี้มาหลายครั้งแล้วไปโอซาก้าสะดวกสบายสุดๆเลยขาไปจากกรุงเทพจะออกเดินทางตีหนึ่งสิบห้าถึงโอซาก้าประมาณเก้าโมงยี่สิบเวลาดีมากๆ ในเครื่องจะเป็นที่นั่งแบบ สามสาม วันที่บินไปเนี่ยเครื่องออกตรงเวลาดีค่ะ ในส่วนของที่นั่งช่วงขานั่งสบายไม่อึดอัดเบาะเอนได้มีช่อง ยู เอส บี ให้เสียบชาร์จแบตด้วย จะกางโต๊ะวางมือถือหรือคอมพิวเตอร์ดูหนังทำงานก็ทำได้ชิวๆที่หน้าที่นั่งจะมีนิตยสารให้อ่านเพื่อให้เราพักสายตาจากการใช้อุปกรณ์ดิจิตอลด้วยนะ ข้อดีที่สุดสำหรับบีมคือ พอเป็นสายการบิน low cost ไม่มีบังคับเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟขนมเสิร์ฟอาหารทำให้ cabin attendant เนี่ยเขาไม่ได้เดินไปเดินมาบ่อย ก็เลยหลับสนิทมาก แต่ถ้าเกิดหิวเราก็สามารถสั่งอาหารได้ค่ะ นี่บีมก็สั่งเป็นแกงกะหรี่ไก่ แล้วก็อิสกะเป็นโซบะห่อไข่มาเสิร์ฟแบบร้อนๆเลยอร่อยมากค่ะ แล้วก็สั่งป๊อปคอร์นรสผลไม้รวมมาจกเล่นด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่บีมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้สำหรับสายการบินนี้ก็คือเครื่องดื่ม signature ของเขาค่ะน้ำลูกพีชโอ้โหทุกคนคำเดียวเลยคืออันเนี้ยต้องสั่งมันดีมากจริงๆ ตั๋วบีมเป็นแบบ standard นะคะ ได้น้ำหนักกระเป๋าโหลด ยี่สิบ กิโลเหลือๆค่ะ ถ้าคิดว่าไม่พอเนี่ยก็ซื้อเพิ่มได้ในราคาที่ไม่ได้แรงมาก ส่วนสัมภาระถือขึ้นเครื่องได้ สอง ชิ้นไม่เกิน เจ็ด กิโลนะคะ ส่วน flight ขากลับเนี่ยชอบมาก เวลาดีสุดๆ ออกเดินทางจากโอซาก้าหนึ่งทุ่มครึ่งก็คือเที่ยวได้เกือบวันถึงไทยห้าทุ่มห้าสิบห้าค่ะ รู้สึกเหมือนได้ประหยัดเวลามาก กลับบ้านนอนแล้วตื่นเช้าไปทำงานวันต่อไปได้อีก ก็หวังว่ารีวิว Peach Aviation ของบีมจะมีประโยชน์ในการเป็นอีกตัวเลือกสำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวแถวโอซาก้าคันไซนะคะ